ก็ขอกล่าวสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผม Stupid Fox เช่นเคย และวันนี้ผมนั้นก็ขอเปลี่ยนเกมที่จะเล่นบ้างนะครับ เป็น Terraria ใน mod Calamity Infernum นั่นเอง เพราะว่าให้ผมทำ Roblox ทุกวันผมก็ไม่ไหวแล้วนะครับ และไม่พูดพร่ำทำเพลงผมว่าเราไปเริ่มกันดีกว่า โอ้ no โดยที่สายที่ผมจะเล่นนั้นก็จะเป็นสายโลกเลยนะครับ สายขว้างของประจำ mod Calamity นั่นเอง ซึ่งหลังจากนี้ก็ไม่หรอกครับผมก็แค่พยายามที่จะตัดไม้ ถึงแม้เอ่อสุดท้ายผมก็จะ ตาย หลังจากนั้นผมก็มาสร้างบ้านให้พวก เอ็น พี ซี ด้วยของจาก mod ฟาโก้นั่นเอง ซึ่งผมก็ลง Starter Pack ไว้ด้วยนะครับ ก็สำหรับ mod เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ ก็ใครอยากได้ mod ก็ไปเอาที่ท้ายคลิปได้เลย และผมก็เอาของที่ไม่ใช้มาขายให้กับ เอ็น พี ซี เพื่อเอาตังค์ไว้ใช้ พอเดินออกจากบ้านมาไม่ไกลมากก็เจอกับต้นไม้ยักษ์นะครับ ก็ข้างในก็จะมีของดีมากมาย แล้วผมก็ลงมาข้างล่างนะครับ เพื่อที่จะหาของซึ่งของที่ผมได้มันก็แบบ เอ่อ นั่นแหละ ตามที่เห็นเลย และหลังจากนั้นผมก็เดินมาเจอทะเลทราย ซึ่งก่อนหน้านั้นผมต้องกำจัดไอ้เจ้าหุ่นยนต์พวกนี้ก่อน แล้วผมก็เจอตัวอะไรไม่รู้ซึ่งมันยิงน้ำใส่ผม ผมก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากพยายามที่จะฆ่ามันด้วยของต้นเกมที่ เบาอย่างกะโยนนุ่นใส่มัน และหลังจากนั้นมันก็มาอีกตัว ซึ่งผมไม่รู้แล้ว มันจะมืดแล้วด้วย ผมก็เลยต้องขุดดิ่ง แล้วก็อุดรูข้างบนไว้ ไม่ให้มอนมันลงมา และหลังจากนั้นผมก็ขุดมาเจอกับไบโอมเห็ด แต่ผมรีบไปหน่อย ตายเลย แล้วผมก็มาอีกรอบ แต่ครั้งนี้ผมโยนเชือกลงไปแล้ว ซึ่งแต่ผมนั้นก็ยังดูรีบไปอยู่ดี แล้วผมก็มาจัดของที่บ้านนิดหน่อย และผมก็เริ่มทำเวิร์กช็อปของตัวเองทันที เพื่อที่ในอนาคตผมนั้นจะได้ craft ของได้ง่ายขึ้นมาก และผมก็ได้มาแก้แค้นกับไบโอมเห็ดอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้ผมไม่พลาดแล้ว แล้วคุณดูนี่สิ คริสตัลหัวใจกับกล่องทองมันเยอะมาก ซึ่งผมก็รีบเก็บทันที ไม่งั้นเดี๋ยวจะพลาดอีก ซึ่งของข้างในก็พอใช้ได้นะ และสุดท้ายผมก็ตายเพราะแมงกะพรุนตัวเดียว แล้วพอกลับมาที่บ้านผมก็กินยา gravitation ทันที เพื่อที่จะขึ้นไปหาเกาะลอยฟ้า และนี่คือเกาะลอยฟ้าที่ mod Calamity เพิ่มเข้ามา ซึ่งผมชอบตรงที่ว่ามันจะมีแร่เหล็กให้เยอะมากๆเลย ผมก็เลยขุด แล้วผมก็เจอเกาะลอยฟ้าอีกเกาะ ซึ่งผมก็ไม่รีรอเข้าไปเปิดกล่อง แล้วก็ขุดบล็อกของบ้านด้วย เอาไว้คราฟของในอนาคตสืบต่อไป และกลับมาบ้านก็คราฟอาวุธใหม่ทันที แล้วผมก็ออกสำรวจมาทางขวา ซึ่งผมก็เจอกับไบโอมคอรัป สุดท้ายผมก็ ตาย ผมเลยเปลี่ยนมาสำรวจทางซ้ายแทน และผมก็มาเจอกับรูที่ปกติถ้าเราขุดลงไปเราจะเจอกับ Enchanted Sword แต่ Mod Calamity จะเปลี่ยนให้มันเป็นเหมือนศาลเจ้าที่ข้างในนั้นมีของที่ค่อนข้างดีเลยล่ะ อันนี้เลยช่วยเพิ่ม damage นิดนึงแต่ช่วยได้มากเลยล่ะครับ และพอผมผ่าน biome corrupt ของทางซ้ายมาได้ ผมก็เจอกับ biome ที่ผมกำลังตามหา biome หิมะ และผมก็ลงมาสำรวจข้างล่างทันที เพื่อหาเจ้าตัวที่ผมไม่รู้หรอกว่าคุณเรียกอะไร แต่ผมเรียกมันว่าแกะ และผมก็เจอมัน ผมเลยไม่รอช้าฆ่ามันทันที พอสำรวจมาอีกหน่อย ผมก็เจอกับสิ่งที่ Calamity ผมไม่เคยเจอ นั่นก็คือบ้านอิกลู ซึ่งข้างในนั้นของค่อนข้างดีเลยล่ะ ผมได้ขนมาเยอะมากๆ แล้วก็สัตว์ขี่ ซึ่งมันเป็นเหมือนแรด ซึ่งผมก็ไม่รู้มันคือตัวอะไรแต่ใช้ได้เลยอะ พอถึงบ้านผมก็คราฟชุดเกราะต้นเกมของสายโลกทันที ซึ่งมันก็ช่วยแหละแต่ไม่ขนาดนั้น หลังจากนั้นผมก็มาทะเลทรายเพื่อจะหาวัตถุดิบในการทำอาวุธที่ผมต้องการ ซึ่ง หาในทะเลทรายนี่แหละสำหรับผมมันง่ายสุดแล้ว พอถึงบ้านผมก็มาย่อยแร่ทันทีเพื่อหาเพชร ซึ่งเอาไว้คราฟอาวุธสายโลกที่ผมต้องการ พอได้ครบผมก็คราฟทันที โอ้พระเจ้าช่วยนะมันบัฟหรืออะไรวะนั่นน่ะ และหลังผมทำที่สร้าง arena เรียบร้อย ผมก็เอามาสร้าง arena ทันทีเพื่อเอาไว้สู้กับบอส และหลังจากสร้างเสร็จผมก็ห้าวและสู้กับบอสทันที นั่นแหละครับสำหรับผมมันมันไม่มีที่เกาะ ผมเลยต้องมานั่งสร้าง นั่นแหละครับ ถึงมีก็ไม่ช่วย แต่ผมก็ไม่ยอมแพ้ ผมเลยไปฟาร์มของมาเพิ่ม เพื่อเอาไว้ทำโหลด double jump และผมก็เรียกมาสู้อีกทันที ซึ่งถึงแม้สุดท้ายผมก็จะแพ้ แล้วก็แพ้ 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 แพ้อีก ยังจะแพ้อีกเหรอ พอแล้วสู้ไอ้กระทูรูดีกว่า นั่นแหละคนที่ไม่ยอมจำ แต่ผมก็ไม่ยอมแพ้และสู้อีก นั่นแหละครับ เหลืออยู่แค่สี่ร้อยเหลือไปทำไม แต่นั่นแหละครับ ผมไม่ยอมแพ้ และเลือกที่จะสู้ต่ออีกครั้งทันที และหลังจากสู้กับมันอยู่สักพักสุดท้ายมันก็ตาย หลังได้คิวออกกาทูลูมาผมก็ห้าวแล้วสู้กับบอสหนอนนี่อีกครั้ง ซึ่งมันก็ง่ายกว่าเดิมมากเพราะผมหลบได้ดีขึ้นมากเลย มันพิ้วมาก และบอสก็ตาย แต่ของไม่ drop เลยต้องมาสู้อีกรอบ เฮ้ย ทำไมกันนะ แล้วก็ได้มาแต่ damage มันลดอะ และหลังจากนั้นผมก็ทำชุดเกราะทันที และในคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนใครที่อยากได้ mod เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับ และขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ติดตามและสนับสนุนช่องนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ Stupid Fox คนนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ